เรียบร้อยแล้วครับ ลมครับ ลมเออเลยพี่น้อง แรงมากเลยครับเช้านี้ มา เบิ่งยางครับ มีดที่สอง หลังจากที่แกะไปแล้ว มีดที่สอง ยางเราออกไหม หน่อยครับ ออกครับ มีดที่สอง มันล่มครับ หน้ายางแห้งนะ นี่ มีดที่สองเรา โอ้ คือล่มแต่นอนนะ แรงมากเลยครับ ยางมีดที่ 2 ของเรา โอ้โห ถือว่าออกอยู่ครับ ผลประกอบการเช้านี้ ตัวนี้ออกถ้วยเลยครับ <laughs> มีดที่ 2 ของเช้านี้ครับ แน่ โอเคเลย ไม่ได้หยอดครับ เพราะว่าลมแฮงครับ บรรยากาศในสวนยามเช้าๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าครับ ยางเสร็จแล้วนะ ต้นออกต้นบ่อแล้วครับ ต้นออกก็ออกแน่อยู่ มีดที่ 2 ของเรา ตัวนี้บ่ออกเลย บ่ออก ต้นน้อยครับ หน้ายางแห้งละ เซาหยดละ โอ้ ลมแฮงพี่น้อง โอ้ย ลมแรงมากเลย โอ้ ไป พักผ่อนก่อนครับ พักผ่อน กินกาแฟครับ สวัสดีตอนเช้าครับ